สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเกมไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ พาไปตะลุย เก็บทีเร็กซ์นะครับ ปืนนี้น่าจะแรงสุดแล้ว โอเคไปลุยกันเลย จานบินก็มาปล่อยเราไว้นะครับที่เกาะ ชุบ นำขอดูกันเฮ้ยตัวอะไรวะ สเตโกซอรัสไม่เอานะครับ เราจะเอาทีเล็กนะครับ อันนี้ลูกทีเล็กก็ไม่เอานะครับ เพราะมันอยู่ใกล้แค่นี้นะครับลองเดินไปดูมันกันครับ เดินตามไปฆ่ามันก่อนมาเช็คทีเล็กก่อนนะครับ ทีเล็กไม่อยู่แถวนี้นะครับ วิ่งไปนะครับ วิ่งไปหอบแหกๆครับ ส่องกล้องดูหน่อยนะครับ ไม่มีครับ ไปต่อ ขอส่องกล้องหน่อย ทำไมใกล้แค่นี้เองมองไม่เห็นนะครับ เจอแล้ว เตรียมปืนไว้รอเลยครับ หัวแวบๆนะครับ ส่องที่หัวมันนะครับ เปี้ยง เรียบร้อย เปี้ยงเดียวตายเลยนะครับ ใน3ดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปล่าทีเล็กดีกว่านะครับ ก่อนอื่น วิ่งหาเนินสูงๆนะครับเพื่อล่อทีเล็ก เราเน้นอยู่เนินสูงไว้นะครับเพราะว่าทีเล็กมันจะขึ้นเนินสูงๆไม่ค่อยได้นะครับ ต้องประมาณเนินสูงกว่าตัวมันนะครับ เดี๋ยวหาทำเลเหมาะๆนะครับ เฮ้ย มันนอนอยู่นะครับ ไม่ตายนะครับ ปั๊ม เรียบร้อย ต้องดูนะครับ มีตัวไหนวิ่งมาหรือเปล่า เพราะว่าบางที ไอ้พวกกินเนื้อนะครับ ถ้ามันได้ยินเสียงปืนมันจะวิ่งมาหาเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องคอยมองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยังหาเนินไม่ได้เลย ไปเนินนี้แล้วกันนะครับ ต้องระวังตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะเร็วนะครับ นี่เนินนี้น่าจะได้นะ โอเค ได้เนินสูงแล้วนะครับ เนินนี้ได้นะครับ เราลอง เรียกทีเล็กดูนะครับ เนินข้างหน้าก็ยังได้นะ ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ แสดงว่าทีเล็กไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับ เราข้ามไป ปึ๊ช โอ้โดดตกเหวขึ้นไปอีกทีนึง ตรงนี้มีแบบชุบโดดชุบชุบ โอ้โห ตรงนี้ เหมาะมากนะครับในการฆ่าทีเล็ก ขอเรียกมาสักรอบนะครับ อ้าว ส่งสัญญาณมาแล้วครับ อ้าว มาแล้วครับ ส่องกล้องดูก่อนนะครับ นั่นไง ลูกปืนพอฆ่าทีเล็กปะเนี่ย เจอแล้วครับ ทีเร็ก นี่นะครับ ทีเร็ก น้ำหนักตัว 7.72 นะครับ เดี๋ยวต้องลอดมาข้างล่าง มาเรียก ให้มันเดินมาใกล้นะ ตามเสียงเรียกนะผมเดินไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไปไม่ได้อะ ไปได้เปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวหาทางไปนะครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เรียกมาแล้ว เดี๋ยวเรียกมาด้านนี้นะครับ มาแล้วครับ มันขู่กลับนะครับ มันบอกให้ไปหาด้านโน้นนะครับ เฮ้ย มาแล้ว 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 เห็นเราบอกว่าเนี่ย เรียบร้อย เราดูแผนที่กันนะครับ เพราะว่า มันจะมีพวกลูกน้องทีเล็กมา ปลอดภัยนะครับ เฮ้ย นี่ไง ไม่มีนะครับ โอเค งั้นเราก็ไปเก็บศพได้นะครับ โอเค very good เดี๋ยวขอเรียกเครื่องบินกลับเลยแล้วกันครับ ชู โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปอีกรอบนึงนะครับ เอาของมาเก็บแล้วไปล่าต่อนะครับ เอาละครับ จานบินมาส่ง ปึ้ม เปิดเรดาร์ก่อนเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ เราต้องไปหาเนินสูงๆนะครับ ที่ทีเล็กปีนไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ขึ้นเนินนะครับ รับรอง ตายอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าทีเล็กมันยิงประมาณหลายนัดนะครับกว่าจะตาย ต้องโดนจุดสำคัญจริงๆมันถึงจะไม่ตาย เอ้ยมันถึงจะตายภายในนัด2นัดนะครับ เฮ้ย ไอตัวนี้ เราไปขึ้นเนินดีกว่า เนินนี้นะครับ ต้องพยายามขึ้นเนินมันซับซ้อนนะครับ ไดโนเสาร์มันจะเดินไม่ค่อยได้นะครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ขึ้นก่อนได้เปรียบ ชึบชึบ ใจเย็นๆนะจ๊ะ โอ้ หอบแล้วนะ ขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้ไม่ได้นะครับ ข้ามตรงนี้แล้วกันครับ ยิงหัว เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตายนะครับ มันหนีไปแล้วนะครับ อ้าว ขึ้นได้นะครับ โอเค โอ้โห มุมนี้แจ๋วมากนะครับ ขอเรียกทีเล็ก เฮ้ย ทีเล็กก็มาว่ะ อีกนัดเดียว โอ้โห ไม่ตายนะครับ โอ้ย หลบได้ ยิงหัว โอ้โห มันยังไม่ตายนะครับ โอ้โห จะล้ม มาแล้วไอ้พวกนี้ พวกลูกน้องมันได้ยินเสียงปืนนะครับ วิ่งมาแล้ว เรียกอะไรนะครับ เราจะลงไปเก็บตอนนี้มันอันตรายเกินไปนะครับ มันมีไอ้พวกนี้อยู่นะครับ มาแล้ว สุดเหลือ7ลูกนะครับ มีทีเล็กอีกหรือเปล่าลองเรียกดูก่อนนะครับ นะฮะ นี่ เรียกมันมา เรียกมันมา จะไปไหน ได้ตัวนี้ยังอยู่แถวนี้เนี่ยอันตรายครับ เราไม่สามารถลงไปเก็บได้ แต่มันจะวิ่งมาตอนไหนก็ไม่รู้นะ มันตกใจเสียงปืนมันยังไม่เข้ามานะ ไม่มานะครับ ลงไปเลยแล้วกันนะครับ ชุบ มา ชุบ รีบหนีกลับเลยนะครับ เรียกยานอวกาศ ปุ๊บ ยานมารับทันทีนะครับ ไหนอ่ะ โอ้ ชู โอ้รอดตายแล้ว โอเค รอบนี้ได้73เดี๋ยววันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ